สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมเรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สามสิบ ตุลาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไปแล้วทุกทุกท่านนะคะ ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศเรามาเริ่มต้นกันค่ะ อาจารย์ทายให้ห้าคำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ The Hermit นะคะ บวกแสงสว่าง อีกใบหนึ่งหกดาบพายเรือออกห่างนะคะ ให้อีกใบหนึ่งนะคะ สองไม้เท้า แสดงว่าหน้าที่การงานของท่านจะขยายกิจการไปทางไกลนะคะ มีโอกาสได้เจอคนมากหน้าหลายตามากขึ้นนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งงานที่เดินทางไกลออกไปนะคะ ทุกท่านโชคดีนะคะ สมหวังในเรื่องของการงานเจอคู่ค้าที่ดีนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดจะมีโอกาสได้ขยายกิจการที่เรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกคือโอ้ Page of Cup ดีมากๆนะคะ สามเหรียญคนคุยกันเป็นเรื่องของเงินอยู่แล้วนะคะ เชื่อว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีทำให้การเงินในบัญชีของท่านเพิ่มมากขึ้นจากโชคลาภลาภลอยจากการลงทุนที่เคยทำอยู่แล้ว หรือแม้แต่การแบ่งปันทรัพย์สินบางอย่าง ทีนี้เป็นเรื่องความรักไพ่ใบแรกคือ The World นะคะ ไพ่ใบที่สองคือโอ้ Judgment ประกาศข่าวสารไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เอ่อครอบครัวและเป็นไพ่ของงานแต่งงานด้วยเหมือนกันนะ เชื่อว่าท่านที่ใดที่กำลังวางแผนเรื่องของการแต่งงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน และท่านผู้ใดที่มีเรื่องราวของการรอคอยคนไกลให้กลับมามีโอกาสแน่นอน และท่านผู้ใดนะคะ ที่กำลังที่จะเดินทางแน่นอนท่านอาจจะมีความรักกับคนต่างถิ่นก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังในรักนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกคือ Ace of Wands ไพ่ใบที่สองคือหกถ้วยมิตรภาพ ขอทำนายว่าสุขภาพของท่านนะคะ ท่านที่เคยเจ็บป่วยเป็นควันนะ ท่านจะหายวันหายคืนนะคะ ท่านผู้ใดที่มีเรื่องของการผ่าตัดผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ส่วนท่านผู้ใดนะคะ ที่แม้เพียงเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อย อยากให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้อย่าปล่อยผ่านนะคะ ท่านผู้ใดที่มีโรคประจำตัวก็ให้ทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอนะคะ ทุกๆท่านคะอยากให้หันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ แม้เพียงเล็กน้อยช่วยได้จริงๆ ช่วยได้ทั้งกายและใจนะคะ การสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้เป็นเรื่องโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือ โอ้ Wheel of Fortune นะคะโห The Sun นะคะ ขอทำนายว่า ทุกๆท่านจะมีโอกาสโชคดีนะคะ เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านนะ ไพ่ใหญ่ทั้งสองใบและเป็นไพ่ดีนะคะ นี่กงล้อมหาโชคและนี้เป็น The Sun แสงสว่างนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิด เจ้าของวันพฤหัสบดีด้วยนะ แล้วก็ทุกๆท่านที่รับชมคลิปได้เช่นกันนะคะ มีโชคดีอย่างสองภาพนี้เลยนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ลักษณะของคนวันพฤหัสเป็นคนวันครูนะคะ เป็นคนที่มีปัญญาและแบ่งปันความรู้ได้ดีนะคะ สีที่ดีคือเหลืองทอง ส้มเขียวอ่อน สีไม่ดีคือดำแล้วก็น้ำเงินเข้มนะคะ เลขที่ดีคือห้า เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบสาม สุขภาพที่ควรระวังคือ ระบบย่อยอาหารเลือดแล้วก็ ในร่างกายก็คือระบบภายในนะคะ อัญมณีบุษราคำโกเมนไพฑูรย์นะคะ แคทอายวันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สามสิบ ตุลาคมขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะมีความก้าวหน้าก้าวไกลเป็นเศรษฐีนะคะเป็น มีความสุขทั้งกายและใจนะคะไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะพบเจอแต่เหตุที่ดีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยขอบคุณมากๆค่ะ